สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง อัมสเตอร์ดัม สคิปโฮ มาถึง airport อัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ เดินทางไปเมืองไทย ตอนนี้ก็อยู่ฮอลแลนด์ อีกสิบกว่าชั่วโมงก็ไปถึงประเทศไทย รอเช็คอินเช็คอิหยังเรียบร้อย ประมาณสิบห้าสิบหกชั่วโมงก็ฮอดประเทศไทย เดินทางไปกับเรานะคะ เข้าอุโมงค์แล้วค่ะ อุโมงค์ รถเข้าถ้ำ เข้าถ้ำ เพราะว่าข้างบนนี้เขาเอาไว้เฮ็ด ที่เครื่องบินวิ่งได้ เครื่องบินมันแล่นข้างเทิงได้ เขาก็เลยเฮ็ดเป็นอุโมงค์ ทำเป็นอุโมงค์ให้รถแล่นข้างนอกข้างใต้ดิน แต่ว่าข้างเทิงให้เป็นเครื่องบินบินได้ เพราะว่าไม่มีที่ดินนะคะ ที่ดินมันน้อย ที่ดินมันแพง ก็เลยได้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็คงจะเป็นน้ำมันหรืออะไรสักอย่าง คลังเก็บน้ำมันบ่นะ ไหมคะ เครื่องบินค่ะ เครื่องบิน เครื่องบินฮอลแลนด์ เค แอล เอ็ม สิแม่นอยู่ดอก วางอันใต้อุโมงค์น่ะคือสิแม่นให้เครื่องบินแล่นขึ้นแล่นลงนั่นล่ะ เป็นรันเวย์ แต่ว่าให้รถแล่นได้ รถแล่นข้างล่าง โกทูบางกอกนะคะ บินด่วน เดือนเมษาก็ไปมาแล้ว อันนี้ก็ไปอีก เค แอล เอ็ม บรรยากาศรอบข้างค่ะ คล้ายๆมันบ่มันบ่แจ้มมันเป็นหมอกหมอก มันอากาศมันบ่ค่อยดี หมอกลง เครื่องบินอยู่ทางใดล่ะ ทางนี้ก็คือลังปาเกียเลน ที่จอดรถ จอดรถมาสนามบิน เขาให้จอดรถ สนามบินเราอยู่ไหน อืมแม่นเบิดเด้อ เห็นบ่ ที่จอดรถ โอ้ย
Oh, ziektewet.
ซิก หอคอยหอคอยดูเครื่องบิน จอดรถค่ะรถคันเล็กผ่านได้รถคันใหญ่ผ่านบ่ได้เห็นบ่ เขานี่แนวอันนั้นให้พร้อม ทุกอย่างอัตโนมัติค่ะบ่ได้ใช้คนยาก สวัสดีฮัลโหลสวัสดีค่ะ หอยหอย
Ja, hoor vast.
ได้มาแล้วค่ะบัตร
Oh, dat doet goed.
ได้มาแล้วเราก็เลือกจอดได้เลยจอดตรงไหน ตรงไหนว่างก็จอดเลือกเอา นี่ไง Of ga dichtbij daar.
Ja, zoveel mogelijk begint.
Geen regen.
We hoeven niet zo ver te lopen.
ฝน
Is goed voor de mensen.
คอยบ่ตกห้ำ Good for Opa
Oh,
เป็นว่าฉันจะไปจอดอยู่ใกล้ๆ Binnen misschien heb ook geen regen. Hier eentje. Nee, kan niet.
Plaats zat.
Hier heleboel ปาดสัตว์ อืมหมายเลขสองหนึ่งสาม
Niet tegen de paal aanrijden. Mooi.
Hij zegt zo, zometeen jij kan niet weg. Wil je deze meenemen?
Nee, laat maar staan. Nee, laat maar staan.
Wil je niet eten? Ik berg voor nou.
Ja, dat dacht ik al wel. Een halve kilo voer naar binnen gewerkt.
ข่อยห่อข้าวเหนียวไก่มานำ แต่ว่าขนมห่อหนึ่งก็สิเอาไปนำอยู่ ขนมหนึ่งห่ออยู่ไสล่ะ ขนมค่อยอยู่ไหน ค่อยจะเอาไปด้วย ไปกินในเทิงเครื่องบินน่ะนะอยู่ไสล่ะขนมข่อย ขนมห่อหนึ่ง เพราะว่าในสนามบินแพงคักเด้ เอาถุงไปด้วยนะ บ่เอา เที่ยกระเป๋าเกินนะนะของเกินกระเป๋าเกิน เอาเพิ่นก็ไปจากข่อยพ่อใหญ่นั่น เห็นเล่า หนาว หนาวแห้งแท้
Kom, let's go. Hey.
โยนแห้งหลายของข่อยสิแตก เขาเฮ็ดไม่หมดไป Aandracht ไม้สกัด ขาให้เก้า
Kom je dan door? Ik denk het niet. Ik denk deze kant op.
อารมณ์นี่ Die onhouden welke paal van jou?
Ja, de kruis steeds op de richting.
Die die batje jij bewaren.
Ik ook.
อุ้ยหนาว สาวจีนสาวจีน คนจีน มาน้องมาแหนงมาแหนงมาน้อง สาวไทยสาวไทยกระเป๋าย่าม เป๋าย่ามไทย เวเซสกาจิ
Ja, ik ook.
ลูมาเวเซเอียด ดาทอยเล็ต เล็กดอ เห็นค่อยไหม <laughs> หนาว ไฟสวยจังเลย Ik zie mooi, heel mooi. Kijk, heel mooi. <laughs> Lichaam heel mooi. <laughs> เขามีไฟ ไฟอยู่ใต้ตีน นี่คือสคิปโฮนะคะสคิปโฮ สนามบินของประเทศฮอลแลนด์ เราต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนอืมข้าจะพากันถ่ายรูปเซลฟี่ ห้องน้ำหรืออะไร หนาวหนาว ไปกันยาวๆค่ะ คลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ไม่รู้เขาทำไว้อะไรเฮ็ดหยัง ทำไว้เพื่ออีหยังแล้วก็ ทำแล้วก็ปิดไว้บ่ให้คนเข้าไปนั่ง มันเสียพื้นที่อะนะ สงสัยตรงนี้ห้องน้ำหรือเปล่า ดอกนี้คาซินเวเซสกาจิ โอดา toilet ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ bye bye เจอกันใหม่ค่ะ